นะคะ เต็มกระสอบแล้วถ้าค่าขนด้วยได้อีกราคาหนึ่งถ้าไม่ขนได้อีกราคาหนึ่ง เต็มกระสอบแล้วอยากขนทำยังไง ทำยังไงใช่ไหม ก็แบ่ง ก็คือเต็มกระสอบแล้วอ่ะคือ คือสี่ตะกร้า สี่ตะกร้าใหญ่อ่ะต่อหนึ่งกระสอบใช่ไหมทีนี้นางอ่ะ นางน่ะขนนะคะนางขนนางก็เลยขนทีละตะกร้า ทีละตะกร้าก็บอกก็ไปเทใส่ยุ้งเลยก็คือไม่ใส่กระสอบอ่ะก็คือเท่ากับสี่ตะกร้าของหนูเนี่ยต่อหนึ่งกระสอบนะเจ้าของเขาก็ดูเรียบร้อยแล้วเออโอเค แต่นั้นมาก็ก็คือหักหักเต็มตะกร้าปุ๊บก็แบกมาแบกมาเลยแบกตะกร้ามาใส่ยุ้งเลยมาใส่ยุ้งให้เพื่อนเลย เนี่ยก็ประมาณเนี้ยก็ได้อีกราคาหนึ่ง โอ้โคตรสนุก โคตรสนุก <laughs> ทำงานมาตั้งแต่เด็ก เรียบร้อย เดี๋ยวนะ อย่านะล็อก ล็อกแอนโล ชลีเข้าบ้านไหม เข้าไหมเข้า ชลีบอกไม่เข้าหรอกบ้าน นะชลีไม่เข้าบ้าน ชลีจะดูนางก่อน ช่องนาง นะ กวาดวาง ฉันรีนางกวดหญ้าก่อนนะ จะรีเข้าบ้านเถอะ หนาวนะ นั่งผิงแดดดิ นะนั่งผิงแดด ได้สองโมงแล้ว เอฟ ซี ได้สองโมงแล้ว เดี๋ยวนางไปทำงานใน ต๊อกต๊อกก่อนนะ ชลี สวัสดีครับ ชลีเหม่อมองอะไรก็ไม่รู้ เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวลิบหลีเรื่องรอง <laughs> แต่ใจฉันยามนี้สุดแสนอาวรณ์นักหนา ชลี ชาลี มา กอดกันหน่อย <laughs> มากอดกันหน่อยเร็ว <laughs> ครับอ่ะกอดกันครับ <laughs> มา กอดกันหน่อย ล่ำลา เอฟ ซี เร็วนางแกมานี่ อย่าเพิ่งไปมากอดกัน อืม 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 อืมอุ่นจังเลย อุ่นจังเลยครับ อืม อุ่นไหม <laughs> อุ่นอุ่นมาสั่นอุ่นอุ่นมาเลียปากกันนี่ มาเลียปากกันชนิดไปไปเลย ไปแล้วนะคะ เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว